คือก้อยต้องอารมณ์แบบว่าคุยกับเพื่อน แบบว่าโอเคแค่มือแค่นี้นะขอแค่นี้นะ
เผลอเผลอแป๊บเดียวเป็นตุ๊ดซะแล้วมึงอ่ะอีเวน
มึงนี่นะ
นะครับเขาบอกว่าผมต้องเป็นคนที่ลงนะครับอันนี้แฟนแฟนใหม่ครับก็สำหรับคนที่ยังคุยกับผมอยู่ก็อย่ายุ่งกับผมครับใช่ครับ
ไม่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  ไม่
อ่ะ
ไม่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 
ครับครับครับ
เฮ้ยวัยรุ่น
ไม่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  ไม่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 
เฮ้ย เมื่อไหร่จะจ่าย
ไม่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 
เอาอะไรครับเนี่ย ไม่ไม่เปรย์แอลกอฮอล์นี่หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับเนี่ย ไม่มีขายถ้าอยาก
สั่งขนมสั่งขนมของโมริดาสวีทถึงจะได้นี้ครับผม
โอ้โหต้องสั่งขนมถึงจะได้
ใช่ครับ
แล้วถ้าไม่อยากได้ต้องทำไง
อ่ะอ่ะมึงไม่ต้องทำไงกูต้องทำใจเสียใจเนี่ย
เอาเอาคืนฮะเอาคืนฮะ
เฮ้ยบ้าบอดูดีนะอุ้ยผิดได้
ห้าพันห้าสองโอ้โหตายอย่างนี้ตาย
เอาเถอะเอาเถอะ
คุณก็ซื้อกันดิโอ้โหตาย